สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ดูดวงความรักราศีกันลัคนากัน วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ รายละเอียดกดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์คลิปนะคะ หรือโดเนทสนับสนุนหมอแจน ใครที่สนใจเรียนไพ่ทาโร่นะคะ มันจะมีลิงก์ที่สมัครสมาชิกหน้าช่องเลื่อนไปคำว่าอ่านไพ่ตรงจริตนะคะ แล้วก็ตัดยอดบัญชีคุณเดือนละ เก้าร้อย บาทนะคะเพื่อนๆ ตัดยอดจาก เอ ไอ เอส ก็ได้นะคะ ที่เป็นเบอร์แบบรายเดือนได้ หรือว่าจะตัดเป็นแบบผ่านบัตรของคุณนะคะ อันนี้ทาง YouTube ตัดยอดเงินนะคะ ไม่เกี่ยวกับหมอแจน คือหมอแจนแฝงคลิปวิดีโอไว้ สิบ กว่าคลิปวิดีโอเป็นการสอนไพ่นะคะ แต่หมอไม่ได้สอนว่าใบนี้แปลว่าอะไร ไม่ได้สอนแบบนั้น สอนการอ่านไพ่ดวงความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ เป็นแบบ Celtic Cross เป็นแบบ Celtic Cross ประยุกต์ด้วย และเป็นแบบห้าใบนะคะ คุณไม่ต้องถามคนที่เข้ามาดูดวงเลยว่าเป็นอะไรมาความรักเป็นยังไง พอเราเปิดไพ่ปุ๊บไพ่จะบอกเราเลยนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปสมัครสมาชิกได้ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคนที่สมัครสมาชิกไว้นะคะสนับสนุนหมอแจน รายได้ส่วนนั้นเราเอามาทำบุญนะคะ และก็ตอนนี้หมอแจนเปิดดูดวงราคาพิเศษ ปกติดูดวงนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ นาที หมอแจนอยากให้คุณได้ร่วมบุญกับหมอแจนที่ให้สิทธิ์ สามสิบ คนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวหมอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง เราไม่ควรโอน สามเก้าเก้า นะคะ เพราะว่าคนอื่นที่เขาอยากทำบุญร่วม เช่น บางคนโอน ห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า และทีนี้เราไปใช้สิทธิ์ สามเก้าเก้า ด้วนๆ เราไม่ได้โอนยอดทำบุญเลย คือเราอยากดูดวงในราคาพิเศษ แล้วเราไปใช้สิทธิ์ แล้วเราไม่ได้ทำบุญ ใจเราไม่ได้น้อมนำมาดู เกี่ยวกับเรื่องบุญ หรืออยากทำบุญร่วมกับหมอแจนนะคะ ส่วนใหญ่หมอแจนนะคะ จะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ให้สิทธิ์ตรงนั้นนะคะ คุณต้องโอนยอดร่วมบุญด้วย หนึ่งร้อย หรืออะไรแบบนี้นะคะ เป็นขั้นต่ำ เพราะว่าเราจะใช้รายได้ส่วนนี้นะคะ เพื่อทำไมคะ ทำบุญกับทางวัดจริงๆ เราไม่ได้เอาเข้าเข้าห่อเรานะคะ เพราะว่าปกติถ้าคุณรอดูที่จะดูกับหมอแจน เก้าร้อยเก้าสิบ สามสิบ นาที ซึ่งถ้าคุณจ่าย สี่เก้าเก้า หรือ ห้าเก้าเก้า เนี่ย มันก็ราคาถูกพิเศษสุดๆแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เข้าใจตรงกันตามนี้นะ เวลาที่หมอบอกว่าเปิดราคาร่วมบุญนะ เราควรทำบุญด้วย ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เราฉกฉวยโอกาสไม่ทำบุญ แต่เราอยากใช้สิทธิ์ดูดวงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็รู้สึกแบบว่านะ หมอไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะคะ นะ แต่หมอเชื่อว่าราศีกันลัคนากันจะไม่เป็นคนเช่นนั้นนะคะ เอาละค่ะนะ เข้าใจตรงกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ขอดูพลังงานสามใบนะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ตอนนี้หมอแจนอยู่นอกสถานที่นะคะ บางทีมันอาจจะมีเสียงคนพูดหรือว่าอาจจะดังเข้ามา หมอแจนก็เลยต้องเปิดเพลงนะคะ เพื่อให้เพลงเนี่ยมันดังกลบเสียงคนอื่นที่จะเข้ามาแทรกในคลิปหมอแจน หมอแจนจะไม่ตัดต่อคลิปนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นคำพูดที่ซ้ำกันหรืออะไร ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เพื่อนๆนะ เอาค่ะ พลังงานตกลงมาแล้วนะ ราศีกันลัคนากัน มีความสุขนะคะ มีความสุขสนุกสนานสดชื่นเบิกบานนะคะ มีการเฉลิมฉลอง ถ้าเป็นในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ <laughs> ความรักความสัมพันธ์นะคะ ขออภัย ช่วงนี้นะคะ ทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะคะ ช่วยงานวัดนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวด้วย แล้วก็ทำคลิปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้บางครั้งหมออาจจะพูดราศีผิดหรือเดือนผิดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ เพื่อนๆนะ หวังว่าจะเข้าใจตรงกัน เอาล่ะ ไพ่ใบที่สองที่ตกออกมา ช่วงนี้ราศีกันลัคนากันนะคะ จะมีเสน่ห์มากมายเลย ถ้าคุณไม่ได้ปิดโอกาส เช่นเราอยู่แต่บ้านหรือเราไม่ได้สนทนากับใครหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็อาจจะไม่เจอใคร ถ้าคุณออกไปพบปะผู้คนนะคะ เอาง่ายๆแหละนะ ถ้าเราทำกิจกรรมในไลฟ์สไตล์ของชีวิตเราเนี่ยนะ เราจะพบเจอเพื่อน เจอผู้คน หรือเราจะเฉลิมฉลอง เราจะมีความสุขนะคะ เขาบอกว่ามีใครบางคนที่พุ่งเข้ามาหาเรานะคะ ถ้าถามเรื่องสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้นะ action ใส่คุณนะเต็ม steam เลยนะคะ และคุณจะรู้สึกว่าคนนี้ทำอะไรบางอย่าง ให้ฉันรู้สึกสุขใจ happy มีความสุขนะคะ เตรียมเฉลิมฉลองนะคะ แบบนี้ สมมุติว่าคุณไปเจอใครสักคนเพื่อนหรือในสังคมเนี่ย โอเคแหละ มันก็จะมีทั้งคนที่ไม่ชอบเรา แต่คุณจะรู้สึกว่าฉันจะยอมรับสถานการณ์ และฉันก็จะอนุญาตให้ตนเองเนี่ยนะคะ มีความสุขในเดือนธันวาคมนี้ แสดงว่าเป็น energy ที่ดีนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่เจอหน้ากันนานแล้ว ก็กลับมาเจอกันนะคะ เพื่อนๆ นะเนี่ยนะคะ เป็น energy ที่แบบว่ามีคนมาหลงเสน่ห์คุณ และหมอเชื่อว่าคนไหนที่โสด ถ้าคุณเอ่อเข้าวงสังคม ออกสังคม ไปทำงานกิจกรรม นอกจากคุณจะมีความสุขสนุกสนาน enjoy แล้วนะคะ ได้ดื่มกินได้สังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่ได้เฉลิมฉลองนะคะ บางคนเนี่ยจะเป็น energy ที่โชคดี คือถ้าคุณยื่นไฟแนนซ์เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะ บ้านที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นข่าวดี อยากซื้อบ้านซื้อคอนโดอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีคนเจ้าหน้าที่แบงก์โทรมาว่าโอเคผ่านแล้วไฟแนนซ์อะไรแบบนี้นะ ธนาคารอนุมัติแล้วครับ อะไรแบบนี้ ก็เป็นข่าวดีที่จะเฉลิมฉลองนะคะ หรือบางคนแฟนที่ทำงานอยู่ไกลเขาเดินทางกลับมาที่บ้านหรือมาหาคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ในสถานการณ์ เอ่อ พลังงานของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เขาบอกว่าคุณจะเดินทางนะ เอ่อจะมีการเดินทางไกลหรือคนที่อยู่ทางไกลอ่ะเดินทางมาหาคุณนะมันเป็นความสุขสนุกสนานให้คุณเดินทางและในพลังงานชีวิตเนี่ยคุณจะเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะเมื่อกี้เหมือนที่หมอบอกไปแน่นอนแหละ เวลาเราเข้าสังคมมันจะมีคนไม่ชอบเราถ้าเราดูดีดูโดดเด่นหรือเรามีความสุขหรือว่าความรักของเรา เอ่อเขาเรียกว่า คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะที่พุ่งมาหาคุณเนี่ยอาจจะเป็นตัวท็อปหรือพอคุณไปอยู่ในสถานที่นั้นคุณโดดเด่นดูดีด้วยบุคลิกลักษณะที่มีความสุขในตัวตนของคุณเองแล้วก็เลยมีอยากทำให้คนอื่นพุ่งเข้ามาหาคุณหลายคนก็ได้ก็เป็นไปไปได้นะคะมีเสน่ห์เนี่ยคุณจะเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ใหม่คือแบบว่าจะปล่อยวางอะไรที่มันเป็นทุกข์ใจไม่มีความสุขชาวราศีกัน energy ดีมากเดือนธันวาคมนะคะเปลี่ยนมุมมองบางอย่างหรือบางครั้งความรักความสัมพันธ์ที่เราไม่เข้าใจที่เราเอ่อเป็นเพื่อนไหมหรือมันเป็นอะไรวะฉันกับเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในกลุ่มวงสังคมเดียวกันแต่คนคนนี้ก็อาจจะมามีปฏิกิริยาหรือแสดงออกอะให้คุณมั่นใจแต่บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องบอกเพื่อนหรือบอกคนอื่นถ้ามันมีสถานการณ์ อะไรบางอย่างให้คุณไปดูนะคะว่าเป็นไปตามนี้ไหมบางทีในบริบทเราไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเอ้ยเราเป็นแฟนกับคนนี้นะแต่เราไม่ต้องไปบอกคนอื่นเรารู้กันสองคนเขา action ให้เรามั่นใจนะคะและมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกยิ้มได้มีความสุขนะคะไม่ได้ลังเลสับสนว่าเอ่ออะไรยังไงทำไมนะคะในเดือนธันวาคมนะพลังงานถือว่าดีนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะนะในสถานการณ์ความรักเนี่ยนะ ในเดือนกันเอ่อไม่ใช่ขออภัยราศีกันลัคนากันในเดือนธันวาคมนะเดี๋ยวหมอจะบอกว่า เดือนกันยานะคะ เอาละนะ Queen นะคะ Queen of Swords คุณนะคะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาถ้าอยู่ในวงสังคมและคนอื่นนะคะหรือในความสัมพันธ์นะคนของคุณน่ะจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ intelligent นะเป็นคนที่ชาญฉลาดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ชาญฉลาดนะแล้วก็จริงจังกับชีวิตนะคะใครไม่สามารถไปหลอกหรือไปเล่นๆอะไรกับคุณได้นะคุณแบบ คุณคุณไม่สนใจเลยคุณจะพูดตรงสมมุติว่าถ้าคนเข้ามามีปฏิกิริยาที่แบบว่าล้อเล่นนะคะกับคุณอย่างนี้ถ้าเป็นคนผู้หญิงนะคะคุณจะ เอ่อพูดตรงชัดเจนว่าอย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณนี้นะ นะคือมีความชัดเจนนะมีความชัดเจน พลังงานนะคะ The Death คนที่ไม่ได้เจอคนที่ไม่ได้พูดคุยหรือคนที่ไม่ได้ action มี energy ของคนที่ห่างหายไปหรือคนเก่าได้มีพลังงานของคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ทหารตำรวจหรืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่เคยหายไปหรือบางทีเราร่วมงานแล้วใช่ไหมคะแล้วเราห่างกันไปอาจจะยังไม่ได้คบแต่เป็นคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนพอกลับมาเจอกันเนี่ยนะมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยก่อเกิดหรือเริ่มนะคะเป็นการที่ประคับประคองความสัมพันธ์คือเอา ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลของคุณกับของเขาเนี่ยในอดีตนะคะมาประมวลผลใหม่นะคะนึกออกไหม ประมวลผลความรักความรู้สึกใหม่สิ่งที่มันยังค้างคาอยู่ในใจ หมอเชื่อว่าเดือนธันวาคมนะคะคนนี้จะ action หรือลงทุนในความรักความสัมพันธ์เอาง่ายๆแหละมีการขยับ step หรือการคิดทบทวนความรักความสัมพันธ์ที่จะก่อเกิดนะคะถึงแม้จะอยู่ห่างไกลนะความไม่ชัดเจนของเขา หรือความลังเลใจของคุณจะหมดไปเหมือนคนคนนี้จะพูดหรือทำอะไรบางอย่างเพราะคุณสองคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเหมือนมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะมี passion ต่อกันมีเสน่หาต่อกันมันไม่ได้จบไปหรอกนะคะเหมือนจิตวิญญาณมันเรียกให้กลับมาเจอกันนะคะแบบนี้คล้ายๆสิ่งนี้นะคะคือขยับ ขยับดีกว่าเดิมจากที่มันอาจจะเหมือนแบบอืมเอ๊ะคนนี้มองฉันใช่หรือเปล่าหรือชอบฉันใช่ไหมพอเราห่างหายไปนานพอเรากลับมาเนี่ยมันก็ทำให้คนนี้กลัวที่จะเสียเราไป กลัวที่คนดีๆสวยๆคนที่หล่อๆคนที่ฉลาดอย่างคุณเนี่ยมันหายากนะคะทุกวันนี้ครบเครื่องนะคะมันเป็นสไตล์ว่านะคนนี้ไม่ได้ไม่ลังเลใจที่จะ สมมติคนหนึ่งนิ่งมองดูสถานการณ์เราก็รู้สึกสับสนว่าเอ๊ะเขาชอบฉันหรือเปล่าวะเดี๋ยวจะหาว่าฉันหลงตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มเพื่อนในวงสังคมที่เจอหน้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ energy ไพ่ของหมอแจนมันจับพลังงานได้ประมาณนี้คนคนนี้นะคะจะแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกแล้วคุณจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาบุบบุบขึ้นเลยนะคะเมื่อกี้ถึงมีไพ่สามถ้วยคือการที่คุณรู้สึกมีความสุขการที่ได้ย้อนหรือวนกลับมาเจอหน้าคนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง นะเขาบอกว่าความคิดวุ่นวายในตัวคุณน่ะหรือในความรู้สึกของคุณถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้หมอแจนพูดว่าถ้าเพื่อน หรือวงงานหรือวงสังคมเนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้คุณสองคนรักกันหรือชอบกันหรือสมมติเขาเขาเป็นคนที่โดดเด่นคุณเป็นคนที่โดดเด่น หรือคนอื่นอ่ะก็จ้องจะจีบเขาจ้องจะจีบคุณเนี่ยนะคะเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องพูดเพราะความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนมีความวุ่นวายนะคะความวุ่นวายแต่ทีนี้บางทีเนี่ย การที่ได้กลับมาพูดคุยเนี่ยนะคะนะคะมันเป็นการที่ได้พูดคุยหรือได้มีการปรับความเข้าใจนะคะอย่าเพิ่งให้สิ่งแวดล้อมภายนอกมามีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ระวังความดื้อดึงอารมณ์ของตัวเองนิดๆหรืออารมณ์ดื้อดึงของคนคนนั้นนะคะเพราะว่ามันเหมือนว่ามันมีการที่ ขัดแย้งกันในบางอย่างบางจุดนะคะ เออ มีการขัดแย้งกันบางจุด สมมุติว่าเราค้างคาใจอะไรบางอย่าง ให้เราพูดตรงๆหรือเคลียร์ใจ อ่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรา อยากได้ความจริงจังชัดเจนขนาดนี้ แต่เขาขยับหรือ หรือแสดงออกความรู้สึกขึ้นมาใน step หนึ่งแล้ว แต่คุณสองคนนะหมอเชื่อว่ายังศึกษาดูใจกันหรือเรียนรู้หรือใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยยังน้อย มันเป็นแค่การเริ่มต้นว่า เรารู้แล้วว่าเขาสนใจเราจริง และคุณก็สนใจเขา เราอะไม่ต้องทำท่าขึงขังหรือว่าดุเขานะคะ อย่าพยายามเป็นแบบนั้นนะ พยายามแบบว่า เอ่อ ไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวายอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ต้องคิดวุ่นวาย ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ย มันจะจริงได้ไหมในเดือนนี้ มันยังไม่ถึงขนาดนั้น คือเราสองคนรู้ว่าชอบกัน รักกัน มีความสุขแฮปปี้ในเดือนธันวาคมนี้ ถูกไหมคะ แต่เราอะต้องค่อยๆนะคะ เรียนรู้หรือศึกษาดูใจกันไปก่อนนะ ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะมันเหมือนการกลับมา แต่เราอะยังไม่รู้จักนิสัยใจคอบางอย่างของเขา และเขาอะก็ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอเราลึกๆขนาดนั้นนะคะ ต้องเปิดโอกาสให้ เอ่อ มีเวลาที่ได้ไปแฮงเอาท์ด้วยกัน ถ้ามันเป็นไปได้นะคะ ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่ม เป็นทริป เป็นทีม หรืออะไรแบบนี้นะคะ เพื่อศึกษาดูใจ แต่หมอเชื่อว่านะคะ เก้าถ้วย ถ้าถามว่าชาวราศีกันลัคนากันคุณมีความสุขแฮปปี้ไหมเดือนนี้ หมอเชื่อว่าน่าจะมีการออกเดท มีทาน มีการสังสรรค์เฉลิมฉลองได้ทานอะไรอร่อยๆ อร่อยอร่อยนะคะ การพูดคุยนี้นำมาซึ่งความสุขนะคะ ถึงแม้มันจะยังไม่เป็นสิบถ้วย แต่มันมีสามถ้วยกับเก้าถ้วยเนี่ยนะคะ เดือนนี้คุณมีเสน่ห์ หมอบอกเลยนะคะ แล้วก็ไอ้ห้าไม้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่ามีคนน่ะพุ่งเข้ามาหาคุณเยอะนะ เพราะว่าเด็กถือดาบหมายถึงว่าทุกคนจ้องมาที่คุณอยากจะจีบคุณมาก็มาพร้อมกันเลยอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะรวมทั้งหมายถึงคนนั้นด้วย เอ่อ คนของคุณนั้นก็มารักมาหลงคุณมาแสดงออกความรู้สึกในเดือนธันวาคมนี้ด้วย คนของคุณนะคะ ที่คุณหมายตาหมายหมายใจไว้อะนะคะ ทีนี้มันมี energy พลังงานแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เอ่อ เขาบอกว่าทีนี้บาง ทีนี้บางทีอ่ะมันจะทำให้มีการเข้าใจผิด ถ้าพลังงานสลับคุณไปสลับเอาเองนะคะ คือเช่นเขาก็ฮอต คุณก็ฮอต ตัวท็อปกับตัวท็อปเจอกันนะคะ และทีนี้มันก็ทำให้คนอื่นเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการพูดทำให้เกิดการคอนฟ lict หรือเข้าใจผิด ต้องระวังสิ่งนี้นะคะ มีคนยุแย่ ยั่วแย่ หรือคุณกำลังรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ่อ มีความหึงหวง หรือมีความกลัวนะ เราก็เลยตั้งดักขึ้นนะคะ บางที ทีนี้เราก็มีความหวาดระแวงเล็กๆว่า เอ๊ะ คนนี้ดูมีเสน่ห์ เขาจะเจ้าชู้ป่ะ หรือจริงจังไหม เราอย่าเพิ่งคิดเยอะมาก หรืออย่าคิดวนเวียนแบบ คิดตีกันในหัวว่า เออ มันไปได้ไหม ให้เรา keep energy ที่มีความสุขช่วงนี้ก่อน เพราะมันเป็นการเรียนรู้ เพราะว่าบางครั้งลุกคนบางคน เอ่อ ลุกหมายถึง สไตล์ของเขาที่แสดงออกต่อผู้คนน่ะ ที่มาเกี่ยวข้องหรือที่มาร่วมงาน มันอาจจะเป็นเนื้องานของเขาไหมที่ต้อง entertaining ผู้คนคนอื่น ต้องคุยกับคนนู้นคนนี้ แต่ในความเป็นตัวตนของเขาจริงๆ เวลาอยู่คนเดียวนั่น เขาอาจจะเป็นคนที่สันโดษ ปลีกวิเวก ชอบความเงียบสงบ ไม่ได้สนใจอะไรพวกกันนั้นหรือเปล่า ให้คุณดู เพราะเรายังเรียนรู้นึกศึกษานิสัยใจคอแท้ๆของเขาน้อยถูกไหมคะ อันนี้หมอแจนถึงบอกไว้นะ อันนี้ไพ่ Devil มันจะเป็นผ้าโป๊ วันนั้นหมอโดนใบเหลืองนะคะ เพราะว่า Devil เนี่ยแหละ เดี๋ยวหมอจะเอาไว้ด้านหลังนะ Devil กับแปดดาบนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ Devil มันมากับแปดดาบนะ คือหนึ่ง ความกลัว ความหึงหวง ความหวาดระแวง รวมทั้งเขาและคุณอาจจะมีเสน่ห์เหมือนที่หมอแจนพูดไปนะคะ แต่ทีนี้ไม่ต้องกลัวอุปสรรคปัญหา ถึงแม้มันจะมี เอ่อ คำพูดคนอื่น หรือคนอื่นที่ไม่สนับสนุนหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือความคิดในหัวเราที่มันขัดแย้งกันที่มันหวาดระแวง แต่ทีนี้นะ คุณและเขาเนี่ยนะ มันจะเหมือนว่าพอเราได้พูดคุยได้เจอตัวเจอหน้า มีการติดต่อสื่อสารที่เข้าใจหรือการอธิบาย เพราะแปดไม้เท้าขึ้นมาเห็นไหมคะ การติดต่อสื่อสาร และยังมันยังมีไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะ เห็นไหมคะ โอกาสของความรักหรือที่พูดคุยกันแบบเข้าใจนะ หนึ่ง เดอะซัน เห็นไหมคะ คือง่ายๆอ่ะ ถ้าคุณข้องใจอะไรที่คุณรู้สึกอ่ะ คนเนี้ยจะมาพูด หรือบางทีถ้าเขารู้สึก เอ๊ะ คนเนี้ยมาแอบยืนคุยกับคุณทำไมเนี่ย เขาก็มองแบบเหลตาไป แล้วคุณก็เห็น คุณก็รู้สึก อุ๊ย ตายหาแล้ว เดี๋ยวเขาเข้าใจผิด เราก็จะไปอธิบายให้เขาฟังหรืออะไรแบบเนี้ย เนี่ย มันก็เลยทำให้มีความกระจ่าง เห็นไหมคะ คุณและเขาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะ ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องคิดในสถานการณ์ว่า เออ เดือนหน้าเรากดติดตามไว้ เดี๋ยวเรามาฟังพลังงานเดือนหน้า หรือว่าปีหน้า หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ฟังพลังงานนะคะ เออ หมอแจนลืมบอก หมอแจนดูดวงไพ่เนื้อคู่ของปี สองพันหกสิบเจ็ด ไว้แล้ว เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบ สิบสอง ราศีแล้วนะ ถ้าใครเพิ่งมาติดตามหมอแจนก็ไปดูคลิป สิบสอง ราศีที่เป็นว่าเช็คพลังงานเนื้อคู่ปีหน้า ไปดูพลังงานได้นะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ หมอเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงนี้กำลังเกิดขึ้นนะคะ จากเพื่อนคนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันสามารถมองคาดหวังไปถึงพรุ่งนี้นะ อีกเดือนหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ มันเป็นคล้ายๆสไตล์นั้นนะคะเพื่อนๆ การใคร่ควรทบทวนพิจารณาของคนทั้งคู่คือคุณและเขา บางทีคุณอาจจะไม่เปิดใจ เขาไม่เปิดใจ หวงแหน safe zone พื้นที่ของตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงคล้ายๆกัน และทีนี้พอเรามาเปิดใจเนี่ย มันเป็นความรักที่โรแมนติก เนี่ยเดือนนี้คุณมีความรักโรแมนติกนะ keyword ความรักโรแมนติกอยู่ที่คุณ แต่อย่าให้ บริบทอยู่ข้างนอกอะไรก็แล้วแต่ให้คุณไปดูเอาเองในเนื้องานในเนื้อเรื่องของคุณนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมเพราะหมอแจนดูดวงภาพรวมถูกไหมคะให้คุณไปคิดถึงสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอว่าเออจริงที่หมอแจนพูดไหมบางครั้งไอ้ความวุ่นวายห้าไม้เท้าเนี่ยคือหัวของเราเองนะความคิดของเราเนี่ยตีกันไปยุ่งอ่ะยุ่งเหยิงนะคะด้วยความที่เราเป็นคนทำไมคะ ตกผลึกทางความคิดเห็นไหมคะเจ้าปัญญาไงเวลาอยู่นิ่งๆเงียบๆก็คิดเห็นไหมไข้ครวญไต่ตรองเยอะเกินจนกลายเป็นย้ำคิดย้ำทำก็กระหวาดระแวงเห็นไหมคะเพราะหวาดระแวงอะไรเนี่ยเก้าถ้วยมีเสน่ห์นะคะให้ดูงานของเขาว่าเขาทำงานอะไรนะคะ นะคะแต่หมอเชื่อว่าคนคนนี้จะลงทุนในความรักความสัมพันธ์และ ถ้ามีความแตกต่างเขาและคุณแตกต่างกันเนี่ยเขาก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้ได้อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ ไอ้ความที่แบบว่าไม่เป็นไปอย่างใจหรือไม่พึงพอใจหรือถ้าคุณรู้สึกว่าความรู้สึกที่ฉันทุ่มเทไปเมื่อก่อนเนี่ย ฉันคิดว่าฉันอ่ะจะไม่ได้อะไรแล้วเนี่ยข่าวดีคุณตอนนี้เดือนธันวาเนี่ยนะคะคุณไม่ได้ทำคุณความดีที่คุณกระทำนะเอาเอาง่ายๆราศีกันหมอไม่ได้หมายถึงว่าคุณทำดีกับคนนี้แล้วคนนี้จะเสิร์ฟมาคือคุณทำดีทั่วไปอ่ะแล้วสิ่งนี้มันเสิร์ฟคุณเนี่ยเนี่ยผลบุญนะคะทำให้คุณมีความสุขรู้สึก happy ending นะคะเพื่อนๆนะคนนี้อ่ะ เอาง่ายๆนะเขาอ่ะ จะไม่ดื้อดึงกับคุณเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันมี energy ของเขาแค่เด็กดาบแล้วคุณเป็น queen ดาบนึกออกไหมคะเหมือนเขายอมเราเพราะเมื่อกี้มันมีพลังงานไพ่สเปงราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มาแล้วก็ราศีพิจิกนะราศีอะไรขึ้นหมอจะบอกนะมีราศีกุมลัคนากุมนะให้คุณไปดูนะคะเขาบอกว่าคนนี้หลงเสน่ห์คุณจริงๆหลงเสน่ห์ความเก่งความชาญฉลาดของคุณทำงานเก่งและก็ฉลาดมีมันสมองนะคะ ง่ายๆเลยตอนนี้ไม่มีใครเข้าตาเขาเท่าคุณนะคะหมอบอกเลยแต่ทีนี้ เอ่อถ้าถามว่า มันจะคอมมิตเมนต์เร็วขนาดนั้นไหมตอนนี้ให้เรียนรู้นะที่จะมีความสุขตรงนี้และทีนี้ให้เรียนรู้เวลาที่เราอยู่ใกล้ชิดคนนี้นะคะให้เรามีความสุขก่อน ทีนี้เพราะถ้าคุณร่วมงานกับเขาแล้วคุณได้แยกหรือห่างไปเนี่ยเราอะจะได้รู้สึกว่าโอเคนะเราอะมีความสุขเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้ไม่เสียไปและเวลาที่เราห่างไปเนี่ยนะเราก็จะรอคอยเขาก็จะรอคอยหรือเขาก็จะพยายามในความสัมพันธ์นะที่ เอาง่ายๆนะถ้าคุณห่างกันไปเนี่ยคุณสองคนอะมันจะมี energy ที่ ความรักอะมันจะอัพขึ้นในหัวใจนะความรู้สึกของเขาก็จะทวินหาคุณรุนแรงมากขึ้นมันก็ทำให้ความรักเพิ่มขึ้นได้โดยที่ความห่างไกลเป็นความคิดถึงนะคะ บางคนก็อยากพูดคุยอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะก็รอคอยที่จะเจอกันและเขาอะถึงแม้จะพบเจอผู้คนเยอะแยะมากมายเขาอะก็จะไม่เปิดไม่เปิดโอกาสนะหรือปิดกั้นปิดกำแพงของเขาเองอะเพื่อรอรักคุณคนเดียวโอ้ energy โคตรดีว้าวนะคะไม่ต้องกลัวนะคะความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องยอมแพ้นะแล้วก็ไม่ต้องคิดว่ามันจะมีความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกนะไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าคุณอะไม่ได้เป็นม่ายหรือไม่ได้เป็นโสดอีกแล้วราศีกันลัคนากันคุณเจอคนคนนี้นะคุณรู้สึกว่าโอเคมีตรงกันเข้ากันมีพลังงาน energy ราศีเมษลัคนาเมษอาจเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เขาบอกว่าคุณอะชนะใจคนคนนี้แล้วไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยดูนะมันจะมีค่อยๆมีความชัดเจนขึ้นนะ อันนี้นะสิ่งที่หมอแอบดูใต้สำรับสิ่งที่ซ่อนไว้คุณไม่รู้นะคะเออนะเอาละมาดูต่อ หมอว่าหมอน่าจะพูดครบแล้วนะคะขอไพ่อีกสามใบสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ว้าว Lover ขึ้นมากับอันนี้เห็นไหมคะ Knight of Pentacles เขาบอกว่าความรักครั้งนี้เป็นความมั่นคงแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงมันจะเป็นความรักที่ช้านะคะแต่ความรักเนี่ยถ้าเริ่มต้นแล้วโคตรมั่นคงถ้าคนนี้บอกว่าแสดงออกว่ารักคุณหรือชอบคุณเนี่ยคุณไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นหรือไม่ต้องหวาดระแวงหรือหึงหวงนะ ในพลังงานนี้หมอเชื่อว่าคุณก็มีความรู้สึกหึงหรือหวาดระแวงคนคนนั้นก็เช่นกันเพราะคุณเป็นตัวท็อปกับตัวท็อปนะคะนึกออกไหมแต่ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มั่นคงถ้าความรักครั้งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วอะ Devil อยู่ข้างใต้นะคะแต่นะคะไม่ต้องกลัว สมมุติว่า Devil เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันเหมือนว่า อะไรที่มันดูยากอะไรที่มันดูแบบช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเพราะคุณสองคนน่ะจะสู้เพื่อความรักครั้งนี้นะจับมือแล้วก็สู้หรือคนคนนั้นน่ะจะสู้เพื่อสถานการณ์เนี่ยนะคะอย่างเช่น คนอื่นไม่สนับสนุนให้เรารักกัน เขาก็จะสู้เพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะแบบนี้หรือนะเขาก็จะพูดให้ชัดเจนเช่นคุณกลัวหรือคุณหวาดระแวงหึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันข้องใจคุณนะที่มันวุ่นวุ่นวายในหัวคุณนะนะเขาก็จะพูดให้ความชัดเจน เคลียร์น่ะเคลียร์ปัญหาเคลียร์เคลียร์สิ่งค้างคาใจนะคะเพื่อนๆนะ นะเป็น energy ประมาณนี้มีพลังงานมิถุนกับ มังกรนะคะที่เข้ามานะคะในนี้นะ แสดงว่าเราไปเจอตัวท็อปจริงๆที่มีเสน่ห์นะหรือพลังงานนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้เช่นกันเช่น มีเสน่ห์มากแล้วพอคุณน่ะคนนี้แสดงออกความรู้สึกคนที่คุณรอคอยและคนอื่นน่ะมันก็มาอีลุงตุงนางคุณด้วยนะคะแบบมาจีบฉันอะไรตอนนี้เนี่ยฮะเออตอนที่ฉันว่างๆรอคนนั้นไม่ action พวกนั้นก็ไม่ได้เข้ามานะคะคุณจะรู้สึกแปลกใจบางคนพลังงานเนี้ยมันเป็นที่ของคุณเองคนนั้นหึงคุณก็ได้ด้วยนะคะให้คุณดูดีๆเพราะบางทีพอเขาหึงเนี่ยมันก็จะมีความดื้อดึงของเขาออกมาแสดงพฤติกรรมนะอย่างเช่นคนที่นิ่งๆเนี่ยบางทีคนถ้าหึงนะเขาจะแสดงพฤติกรรม ประชดหรือบางทีก็แกล้งไปอ่อยคนอื่นไปแอ๊วคนอื่นให้เราหึงเขาหรือทำเป็นเหมือนว่าเรียกร้องความสนใจจากเราให้เราอะไป take care สนใจเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อให้เขามั่นใจเรียกร้องความสนใจว่า เธอไม่ได้ชอบคนนั้นเธอก็มาเอาใจใส่ฉันสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะแปลว่าไม่ให้ไปไหนอ่ะเออให้อยู่ใกล้ๆเขาอะไรแบบนี้นะคะในลักษณะที่ถ้าทำงานร่วมกันนะคล้ายๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าถามว่าเดือนธันวาคมนี้ดีไหมราศีกันลัคนากันดีนะคะคุณจะไม่ต้องรู้สึกว่าแบบหัวใจฉันแห้งแล้งไม่มีใครมาเลยอะหมอแจนมันจะไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะมันจะมีคนเข้ามาหมอบอกแล้วถ้าคุณได้ไปเข้าสังคมไปเรียนไปเข้าคอร์สไปเข้าคลาสหรือไปที่ไหนก็ได้สถานที่ที่มันมีบุคคลอื่นเยอะแยะมากมายอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะเจอสิ่งที่ดีมีความสุขมาตอบโจทย์ของเรานะคะถ้าใครยังไม่ได้มีใครคุยหรือไม่ได้รอใครเลยเนี่ยให้คุณเดินทางไปพบปะผู้คนหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีความรักความสัมพันธ์เนี้ยเราอาจจะไปเจอเราไปหาเพื่อนเราไปหาเพื่อนที่ บ้านที่ต่างจังหวัดหรือเพื่อนสมัยเรียนและเราเพื่อนคนนี้นัดไปทานข้าวแล้วเขาก็พาเพื่อนของเพื่อนมามันก็เจอคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มคุยกันครั้งแรกมันเป็นสิ่งนี้ได้นะคะบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อแบบบ้านเพื่อนอาจจะเป็น ร้านหมูกระทะอย่างนี้นะสมมติเฉยๆนะสมมติเฉยๆขึ้นมานะไปทานร้านอาหารหรือไปทานอย่างนี้คาราโอเกะหรือสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรก็ได้เนี่ยแล้วเราก็เจอผู้คนคล้ายๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันคนก็เข้ามาสนใจเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนๆเอาละนะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อย เขาบอกว่าอุปสรรคปัญหานะคะหกดาบ มันจะคลี่คลายไปนะคะความรักเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะการเริ่มต้นก่อเกิดหรือคำพูดภาษารักที่คุณสองคนจะสื่อถึงกัน โอกาสทางความรักมาคำแนะนำคือโอกาสมานะเพื่อนๆถ้าเราอ่ะไม่เอาหรือถ้าเราตั้งดาบแบบหน้าตึงตั้งดาบใครเข้ามาเราก็ตั้งดาบแบบ จัดเขาตั้งแต่แรกว่าคนนี้ไม่ผ่านคนนี้ฉันไม่เอาคนนี้ฉันไม่ชอบเราจะรู้ได้ไงคะว่านิสัยหรือเนื้อแท้ของเขาเนี่ยที่เราเห็นมันใช่ให้เราเปิดโอกาสตนเองเพื่อเรียนรู้เพราะหนึ่งดาบเด็กถือดาบคือ การที่เราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเปิดโลกทัศน์หรือการเรียนรู้สื่อสารกับผู้อื่นนะที่เปิดโอกาสให้ตนเองนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆเนี่ยมันได้คลี่คลายไปแล้วนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวเดือนมกราเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันต่อไปนะคะชาวราศีกันลัคนากันคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้มีความสุขมากๆใครอยากสนับสนุนหรือร่วมบุญกับหมอแจนหรือใครอยากดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวหมอแจนจะทิ้งนะ ไอ ดี ไลน์ ไว้แล้วก็รายละเอียดรบกวนอ่านให้ครบถ้วนชัดเจนก่อนนะคะเพื่อนๆนะ ว่าอ่าประมาณนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ